หลังจากที่เราไม่ได้เล่น The Strongest มาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ พี่ก็ก้าวขาเข้ามาใน The Strongest อีกครั้ง หลังจากที่ก้าวเข้ามาพี่ก็เจอดูโอสุดโหด ร้าน Bubble Shop รับกด game pass map The Strongest Battlegrounds มาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ไอ ดี Roblox map Grow a Garden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ไอ ดี ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้านบริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง Bubble Shop เท่านั้น มาหลังจากที่ไม่ได้เล่น The Strongest ตั้งนานอืเข้ามาพี่ก็เจอทีมเมอร์เลยครับผมสุดหล่อนี่เข้ามาเลยครับผมนี่เป็นเบคอนนะตัวนี้เฮ้ยจะเดินไปไหน จะเดินไปไหนนักหนาหืมจริงๆแล้วคือมันมีสามตัวนะอีกตัวมันออกไปก่อนเออ พี่อัดไม่ทันนั่นเองนะผมนี่อัดทันตอนที่เหลือสองคนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดให้นะผมโอ้โหตอนมีสามคนนี่แม่งอย่างเก่งอะครับผมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวกูตบเรียงตัวอืมมาดิใส่ได้ต่อยต่อยต่อยรวบ skill หนึ่งมาครับผมงัดขึ้นปอมหนึ่งที่สองยัดเข้าที่เบ้าหน้าแดดต่อยเอ้าแดดไม่โดนเฮ้ย โดนหัวมันเฉยเมื่อกี้เอาไหมครับผมแต่แดดอ้าวโดนเอายิง skill สามเจ็ดได้ บึ้มหุยไม่โดนป่ะ โอ้โดนสวน เอาเอาเอามึงต่อยช้าเองนะมึงต่อยช้าเองนะนี่ไงเรียบร้อยแตกอีกหนึ่งตัวครับผม <laughs> อย่าห้าวมะพร้าวแพง มีเท่าไหร่จัดมาให้หมดไอ้น้อง <laughs> กูลากกูลากหัว มาดิเนี่ยมึงคิดว่ากูจะยอมมึงทำอะไรไว้เออ เอาเอาอู้จัวซัวว้าเย้ โอ้ยเจ็บอยู่เอ อ้าวต่อยไม่โดนโดนสวน งัด skill หนึ่งอืมจับนักขยะปลา เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงโปปะนี่ไม่โดนใส่ได้ต่อยต่อยต่อยบอม skill สองยัดเข้าที่บอลหน้าอีกครั้งเจ็ดได้ตายอีกทีนึงอ้าวหาย แดดมาดิ ไม่โดนครับผม ยิง skill สามดักหน้าร้องไห้ไปยังวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเลือดโลโลนะเองข่าวยังไงแดดตรงอุ้ยโดนต่อยขัด นี่ใส่ได้ต่อยต่อย รวบ skill หนึ่งมาครับผมอืมงัดครับผมบอม skill สองอีโอ้โหไม่โดนเต็มๆว่ะเจ็ดได้ไม่ทันโอ้โหติดบล็อก แต่แดดอ้าวเรียบร้อย skill ไม่มา แดดอ้อมหลังต่อย เอาโดนสวนครับผมอือหืออือหือแหลกดอสวนยิง skill สามเรียบร้อย นิ่มๆไปน้อง นี่กู finisher ด้วยเป็นไง <laughs> รู้จัก emote หรือเปล่า เรียบร้อยอืมห้าวอย่างนั้นเหลือหลายคนอ่ะ มาเอาต่อดิเอาต่อดิรอเลยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่ uppercut งัดมาแหลกดอ ไงครับผมบอมสองใส่หน้าใส่ได้ต่อยต่อยอ้าวรวบหนึ่งมาจังหวะนี้ งัดขึ้นครับผมมาหนึ่งสองเป่าหน้าอุ้ยมันแหลกตัวป่ะ ยังไงใส่แล้วต่อยอ่ามั่วมั่ว เอาอย่าอย่าน้องอย่าอย่าอ้าวเนี่ยเจ๊ได้ตามอีกทีนึง อ่านี่ไอตัวดำๆเห็นไหมเมื่อกี้อันนี้คือทีมมันนะครับผม นี่นี่เรารอดูรอดู นี่เป็นยังไง <laughs> teamwork teamwork อ่ะมามาทีมเวิร์กกูจัดให้ทีมเวิร์กจัดให้จริงๆแล้วมันมีสามตัวอีกตัวมันออกไปแล้ว เอาเว้ยโอ้โหไม่ระวังอ่ะโมเดโม เจ็บอยู่ยังไงเอียบสาม ต่อยอ้าวต่อยพลาดนะต่อยพลาดนะกูรวบเลยอย่างนี้นี่ไง เรียบร้อย อู้อย่างโหดเลยครับสุดหล่อนี่ไงเอามาเด้ฮะ ไม่ต้องเล่นกาโร่อ่ะบอกเลยจังหวะนี้เจ็ดแดงดิเบลนะ มาเด้ อ้าวอ้าวดูมันแดดดูอ่าใช่ใช่ใช่จากเคาน์เตอร์เอ้าโดนสอง เฮ้ยโอ้ไม่ทันว่ะต่อยต่อย ป้อมตีสองใส่ยัดหน้าโดนสองเจ็บนะอ้าวอ้าวเลื่อนโลดิ้งข่าวนี่รอ skill สามนะจังหวะนี้เจ็ดได้เข้าที่เบ้าหน้าแตกดีจังหวะนี้บึ้มได้หนึ่งตัว มาดิโอ้โหโดนจับครับผมตรงนี้แหลกดอสวนนี่ไงบอม skill สามใส่เรียบร้อย มาสองแตกสองกูบอกให้ เฮ้ยนี่ไง <laughs> กูยิงดักเลยโอ้โหเลือดเรา low นะจังหวะนี้ ยังไงครับผมโอ้มันไปเปลี่ยนตัวมาว่ะฮะมึงอยากเล่นเจนอสเหมือนกันเหรอฮะ นี่ไงโดนสองโดนสองน้องบอมสามอืมเอ้ยบอมสองไม่ใช่บอมสาม ไงเจ็ดได้มาโดนสองเอาดิเจ็บอยู่น้องร้องไห้ไปดิมึงแดดตรงมาอย่างเงี้ยมันก็โดนดิย่ำกระหม่อมอ้าวแหลกตัวไปได้อยู่จังหวะนี้ อ้าวจะได้หนีไปครับผม ยิงสามเลยนะโอ้โหมันยิงก่อนว่ะเฮ้ยยังไงแดดตึงแดดตึงไอ้น้อง ป้อมสองจะใส่เอ้ยไอ้นี่ใครดิไอ้วอต เฮ้ยใจเย็นไอ้น้อง ใจเย็นใจเย็น นี่ใส่แล้วต่อยต่อยเจ็ดได้ยัดหน้าเอาเอาโดนทีมเดียวกันนะโดนทีมเดียวกันนะ เนี่ยกูใส่แล้วต่อยเอ้าทำไมไม่โดนวะ ป้อมสองยัดเข้าที่เบ้าหน้าเอาโดนอีกตัวโอ้โหไอ้นี่ยิงสามเจเรา ยังไงครับนี้ แดดมาอย่างเงี้ยเอาโอ้โหโดนต่อยเฉยเฮ้ย เอาเอาอะไรของมึงวะ <laughs> กูรวบหนึ่งเลยจังหวะนี้โอ้ย โอ้มาดิวะมาวันตียัดหน้าเลย อ้าวแตกหนึ่งอ่ะมึงเข้ามาทำไม ไม่เอาจะหลบจะหลบจะหลบเหรอฮะจะหลบเหรอน้อง หลบเหรอนี่มึงหลบได้เหรอมึงหลบได้อย่างนั้นเหรอเรียบร้อย แตกไปสองตัว <laughs> อย่ายังโหดเลย อุ้ยอุ้ยยิงใส่หน้าเอาแหลกดอตรงนี้นี่จับ skill สองมา ulti ยังไม่หมดนะครับผมเจ็บอยู่จังหวะนี้เตะกันก็อุ้ยไม่โดน ปอมใส่ครับผมเลเซอร์จ่ออ่าเรียบร้อยจีแตกไปครับผม <laughs> อย่าห้าวไอ้น้องมาสองแตกสอง นะ กวนตีเหรอพวกมึงกวนตีเหรออืม อืมจะได้หนีไปไหนนี่ไง เปลี่ยนเป็นอาตอมิกมานะผมเพราะว่ามันเล่นเจนอต อ่า เป็นตัวเคาน์เตอร์ธรรมชาตินิดนึงนะ ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยแล้วแต่คนนะครับผมเอาเอายืนทำไมยืนนิ่งทำไมอุ้ยปาดไม่โดนอ่ะงง เฮ้ยยังไงไซแดดฟัน เคาน์เตอร์ดักหน้ามาดิเฮ้ยเฮ้ยมันขยับมันขยับ โอ้ยกูระแวงไอ้ตัวนั้นว่ะโอ้โหโดนฟรีเลยจริงเราต้องได้ combo นะตรงเนี้ยอืม เจ็ดได้อาติดบล็อกครับ ฟัน ไอ้นี่มันยืนแบบกดดันว่ะมันยืนกดดันเราว่ะไอ้มันเข้าเป็นจังหวะนะมันไม่ได้เข้ามั่วนะครับ นี่มันรอให้เพื่อนมันพลาดแล้วมันค่อยเข้าไอ้ตัวนี้ดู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 มันดูด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่ะอืมยำกระหม่อมอ้าวได้เหล็กดอโฉบ skill สาม ปาดรอเอ้ยมันไปนู่นว่ะ ยังไงครับผมมาดิ โอ้โหบอกให้มาไม่ได้ยิงยิงมาเฉยอืมใส่แรดฟันหนึ่งสองอู้ไม่โดนนี่ไง ปาดโดนหนึ่งครั้งนะเมื่อกี้จับ skill สองลากกระชากคอขึ้นบนฟ้าอืมชมวิวครับผมอย่างนี้ย่ำกระหม่อมอ้าวเรียบร้อยเข้ามาขวาง มาขวางหรือเปล่าเรียบร้อยปาดนะครับผม finisher อ่ามึงจะเข้ามาเออเมื่อกี้ มาดิ เบคอนตัวนี้กุชชี่กุชชี่มึงกุชชี่กุชชี่ <laughs> นี่อ่ะใส่ได้พันปันอ้าวได้อยู่ได้อยู่อืมหลบน้องหลบสุดรอหลบหน่อยครับอืมปาดหนึ่ง โอ้ยไอ้วัดเด็กวัด <laughs> ไอ้วัดเด็กวัดเข้ามาทำไมอือใจเย็นสุดรอหลบไปหลบไปอืมยำกาหม่อมกาชาคอมาเป็นว่าหนึ่งสอง ยำอีกทีเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ อุ้ยไม่โดนว่ะ อ้าวใส่ได้ได้ฟ้าหนึ่งสองย่ำอีกทีเอ้าย่ำไม่โดน what the hell ใส่แดด ปาดหนึ่งคิวหนึ่งครับผม โถบกระชากลากคอเรียบร้อย finisher ไปเฮ้ยมันปาถังใส่เพื่อนมันเหรอ อ้าวมันไปเปลี่ยนเป็น atomic มาเหมือนกัน อะไรครับอะไรครับ เฮ้ยอะไรแวบๆเมื่อกี้เฮ้ยวัดเด็กวัดหลบไปเนาะไอ้วัด ยำกระหม่อมไม่โดน กระชากมากูแหลกรอสวน เฮ้ยไอ้โอ้ย กูจะได้ combo อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นสุดรอเฮ้ยเพื่อนมายังอู้เพื่อนมันอยู่ตรงนู้นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเลือดเหลืองว่ะเลือดเหลืองว่ะ เสียดายเสียดายเมื่อกี้ปาดโอ้โหโดนปาดฟรี นะครับผม ใส่แดดฟันโอ้ยโดนเคาน์เตอร์ สวยละอย่างวันนี้สวยละ อัปเปอร์คัต อ้าวไม่โดนอ้าวไม่โดนสวยกูปาดหนึ่งหุย บล็อกทันได้ไงเนี่ย ฟันได้ครับผมอย่างวันนี้กระชาก skill สองไหม มาหนึ่งสองสามเคาน์เตอร์อืมไม่เคาน์เตอร์ว่ะสวยอยู่จังหวะนี้งัดมาหนึ่งสองโอ้ โดนเคาน์เตอร์เฉย เฮ้ย lag สวิตช์หรือเปล่าไอ้พวกนี้ เคาน์เตอร์ไวเฉยอือออกมาครับผม ปาดนะจังหวะหนึ่ง สายแดดไม่โอ้โหมันไม่กดว่ะเฮ้ยเพื่อนมันออกไปแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันออกไปแล้วนะแตกไหมอ้าวกูไม่แตกว่ะมึงโดนละมึงมึงโดนแล้วจังหวะนี้กูไม่แตกแต่มึงโดนว่ะน้องนะเข้ามาฮัลโหล motherfucker จะไปไหน <laughs> อยู่หนีไปไหนมึงคิดว่าจะรอดเหรอ เอา ไม่ออกเกมเฉยโอ้มึงกลัวนางงูโม มึงกลัวนางงูโม เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยกูเพิ่งกด ulti ไปเฮ้ยโอเคครับผมก็จบกันไปที่เรียบร้อยสำหรับตบทีมเมอร์ตึงๆถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วครับผม